เดี๋ยวเราเดินไปก็ได้มั้ง แล้วไง จะแทน
ไปไหน
ข้าวปลูกข้าว ข้าว
สวยนะเนี่ยเธอ ดูสวยเลยแหละ
สวย แทนตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ให้เดินผ่านตรงนี้ได้ก่อน
เดินดี
โอ้ยเธอสวยปะมันถ่ายจากกล้องแล้วสวยแล้วมันติดภูเขาด้วยนะ ดูดิ สวยปะ
ๆแต่งลง
ฮะ
มุมนี้นะสวยเลยอะมุมนี้
สวยสวยเธอ เหมือนในนี่เลยอะ ในที่เราวาดการ์ตูนตอนเด็กๆทุ่งนาอย่างนี้เลย
อืม
นาตอนที่เราวาดตอนเด็กๆอะแปลงมันจะไม่นี่ไม่เป็นสี่เหลี่ยมๆเท่าๆกันมันจะเป็นแปลงกระหย่อมนู้นกระหย่อมนี้เออจริงๆเนี่ย
ใช่